ใช่
มันเลื่อมพี่มันเลื่อม
มันขาวไปดิ เฮ้ยมีคนลงมีคนลง
Watch out!
มีรถมาเอาได้นะถ้ามีรถอุ้ยมีลงมาใหม่ เฮ้ยนายจะแอบอย่างนี้ไม่ได้นะ มอร์ตี้ มอร์ตี้ฉันมาแล้ว นรกกำลังสามเหรอ เฮ้ย ไอ้บ้าเฮ้ย มอร์ตี้เดี๋ยวทำฉันตกใจ ว่าไงมอร์ตี้ เมื่อวานในฟ้าไม่ตั้งใจเลยอะ ตั้งใจเลยอะคือเมื่อวานเห็นพี่หมีทำผลงานดีไงเดี๋ยวกลัวโดนมูลลี่ไง
Watch out!
โอ้โห เฮ้ยรถมารถมา โอ้โห
คนล่วงไปตั้งนานแล้วนี่ระดมยิงอะไรกัน
ยิงไม่โดนซ้ำไม่โดน โอ้โห
น็อกอยู่เหรอ เห็นนะแก เห็ดเด้งเห็ดเด้ง
ไฟ
อีกตัว
เฮ้ยมีคนเอารถออก
รถนี้
ดับอะไร
ยังน็อกอยู่เลยอะ
เฮ้ยเพื่อน เราไปก่อนนะ ไม่มีน้ำมันแล้ว เฮ้ย เอเคคูณ6ไปดิ บอท
มีคนเหรอพี่ บอดมันยิงคนเหรอนะ
หลังหินหลังหิน
หมอนายอยู่หลังหินนอนอยู่หลังหินพี่ ซ้ายมือเนี่ย
ไอตัวเดิมนี่หว่า ก็นี่คือประธานชมรมช่วยเหลือคนกลัวเมียแห่งประเทศไทยนะครับใครที่โดนภรรยาที่ เอารัดเอาเปรียบนะสามารถติดต่อที่แซมได้นะ
ข่มเหง มา เออ ใครโดนภรรยาข่มเหงปรึกษาได้นะครับ
ปรึกษาได้ครับ
เราจะหาทางออกกันยังไงดี เป็นเรื่อง
ถามว่า
<laughs> แล้วเรามาปรึกษาร่วมกันนะครับเรามาคุยกันนะทุกคน มีปะ โอ้โห โอ้โห นัมเบอร์วันนะการขับรถนะนี่เกมขับรถป่ะครับเนี่ย
บักกี้ขวาพี่
น็อกอยู่นะ
เอาสมัครกี้ก่อนสมัครกี้กัน มันอะไรกันครับเนี่ยโอ้โห นี่มันอะไรกันครับเนี่ย เมื่อกี้มันมีตัววิ่งอยู่นะ
บ้านมี
มันอะไรกันครับเนี่ยโอ้โหได้แล้ววันนี้ได้คลิปแล้ววันนี้ได้แล้ว
นอกบ้านแล้ว
โอเคจ้ะ สวัสดีครับวันนี้มาส่งแล้วครับ
ใช่ไหม โอ้ย
ไม่มี
มีบ้านพี่
ไหนอะครับ ข้างล่างอะนอนอยู่
ข้างนอกข้างนอก
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เอ้า
ไอ้นี่ทำไมอ่ะ เออ
แล้ว
แหม
โอ้โห จังหวะอะไรเนี่ย
ไปเดียว
ฮะเอ้าตัวเดียวแล้วเหรอ โอ้โหแล้วเขาจะไปนอนอยู่ไหนวะน่ะ
พี่เอาเมื่อกี้ผมไม่ ผมจะไปใช้แผ่นลอก
อะไรอ่ะ
ลอกเสร็จ ลงมียืมผมแค่อยากพี่
ตกเบ็ด แผนตกเบ็ด
อันนี้บักกี้อยู่นี่บ้านนี้ผมจะลอกให้แต่ว่าคันนี้ก็ได้
Marked a location.
จอดนิ่งกันนะ
หลุดเพราะว่า
เดี๋ยวจอดนิ่งกันนะ เน็ตหลุด แผนเน็ตหลุด
ไอ้จี้นี่มันเน็ตมันหลุดหรือเปล่าวะ
เฮ้ยทำไมมันเงียบวะ ทำไมมันนิ่งวะ
เออ ไม่ขับหรือว่า แบบเน็ตหลุดทั้งตี้เลยว่ะ
เฮ้ยยังไงวะเนี่ยไม่มียิงมาเลยเหรอสรุปว่าไอ้ที่เน็ตหลุดอะไม่ใช่มันนะเอ้ยไม่ใช่เรานะมันหลุด เฮ้ยอาจจะยังไม่เห็นตำแหน่งเขาอาจจะยังไม่เห็นตำแหน่ง ลองขยับนิดนึง ชัดๆแล้วนะจอดให้ชัดๆแล้วนะ นั่นไง
พี่เอาแล้วตำรวจ
Watch out!
กำแพง
เรียบร้อย
เออ
We're the best.
โอ้ยอุตส่าห์นิ่งมาตั้งนาน
เหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียวทำอย่างนี้ทุกวันอ่ะเออเจอเหลือตัวเดียว เออเรียบร้อยลูกพี่